นมนมไข่เต่ากินร้อยหมากครับทุกคนอืมลูกใหญ่ลูกใหญ่โตเลยกินร้อยหมากนี่ชิม
ไข่นกก็เรียก
อืม ไข่นกไม่ใช่ไข่เต่าไข่นก อืมกินร้อยหมากลูกใหญ่โตเลย อืม ร้อยกับร้อยร้อยร้อย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับรายการห้าแดกแตกเลือดนะครับวันนี้ อี พี ที่สองนะครับเราจะพามาที่ตลาดสดอ่าของอำเภอ ดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นตลาดสดที่ขายหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นของแห้งของสดนะครับปลาทะเลก็ยังมีนะพี่นะและก็ของพื้นเมืองของที่นี่นะครับคนที่นี่ผู้คนที่นี่ใจดีมากนะครับนี่เป็น อี พี ที่สองนะครับ เอฟ ซี ฝากกันติดตามฝากกันกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับนะทำกันไปเรื่อยๆทำกันไปเรื่อยๆไปเราลงไปเลยว่ามีอะไรกันมั่งในลาดนะครับเดี๋ยวเราซื้ออะไรไปทำกันโอเค เอฟ ซี ไปกันเลยครับเราเดินเข้ามาแล้วในตลาดก็จะมีอ่าร้านเด็กคือร้านผลไม้สดนะครับนะแล้วก็มีลอตเตอรี่นะครับแล้วก็มีมะม่วงมีวัวมัน นะครับตามที่ได้ตั้งไว้ค่ายนะครับนะให้กับพ่อแม่พี่น้องได้มาซื้อกันนะครับเรามาอยู่นี่เราก็ฟังภาษาเหนือออกนะครับนะผลไม้สดๆนะครับที่นี่ผลไม้สดๆนะครับนะเออไม่ว่าจะเป็นทุเรียน แอปเปิ้ลลำไยนะครับตัวนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปเลยกันข้างในนะครับนะว่ามีอะไรมั่ง แล้วก็จะมีขนมแห้งนะครับเป็นขนมแห้งนะครับ ปลาอินทรีเป็นขนมเบื้องนะครับ เอฟ ซี โอ้โหน่ากินมากทำเหมือนกับบ้านเราเลยนะครับนะ
เหมือนบ้านเราเลย
ไอไอ ไอเนี้ยนมเนียร้อย นะครับไอนี้นมนี้ร้อยเดี๋ยวผมจะออกมาซื้อนะครับตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกมาซื้อ
บ้าบินจ้ะ
โอเค ก็จะมีมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงพันธุ์ มะม่วงพันธุ์อะไรอะครับ
บ้านไอ้ฟาร์เมอร์
อ๋อพันธุ์อะไรนะ
ฟาร์เมอร์
อ๋อฟาร์เมอร์ฟาร์เมอร์ มะม่วงพันธุ์ฟาร์เมอร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินออกมาซื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวผมออกมาซื้อนะครับเดินเข้าไปข้างในแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวอันกินซุปเอาไปอบคนเดียว
อ๋อครับ
มามันเนื้อมันเละ
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวออกมาครับ ก็จะมีปลาหมึกย่างนะครับ เอฟ ซี ทุกคนน่ากินมากนะครับเอ่อเพิ่งตั้งร้านเยอะ แล้วก็อะโวคาโดพื้นเมืองนะครับ อันนี้สายพันธุ์ไม่ใช่สายพันธุ์พื้นเมืองนี่ดูจากว่าน่าจะเป็น อ่าเรื่อยๆผมจำไม่ได้แล้วน่าจะที่ผมซื้อที่ประตูเมซ่ายครับ นะครับแล้วก็จะมีขนมหลากหลายนะครับทางร้านนี้เราไม่ไม่ท่ายหน้าเมกาเราท่ายแต่ของพอ เอฟ ซี นะครับกฎหมายมาไม่แล้วนะครับ โอเคนะครับ น่ากินมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นชูซูชินะครับแล่ทุกร้านเลยนะครับพากันชมทุกร้านเลยครับผม นะครับมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมแวะกันมานะครับนะอยู่แต่ตูตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นของอำเภอดอยหลวงนะครับทุกคนนะครับ ไปกันต่อเลยจ้า น้ำอ้อยสดๆนะครับโอ้น้ำอ้อยสดๆนะครับน่ากินมากเลยนะครับโอ้โห เย็นๆร้อนๆไม่ต้องกินแบบเย็นๆให้ชื่นใจนะครับ นี่นี่ไงแล้วก็จะมีไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ จะมีไก่ทอดหาดใหญ่สูตรบ้านเรานะครับที่มาขายที่ตรงนี้นะครับเราไม่ใช่หน้าเมกานะเราก็ใช่ในชาติไก่เอาไอ้นี่ไอ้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 นี่ไอ้ กินเล่นก่อนกินเล่นก่อนนะครับแล้วก็นี่ก็โครงไก่นะครับซี่โครงไก่นะครับ เออเอาไอ้นี่สักสี่สิบก็ได้สี่สิบ พอมาเบียร์ เอาเอาหนังสักสี่สิบครับ นั่งกลางวันนะ เอฟ ซี นะนั่งกลางวันครับผมเออ น่ากินมากเลยครับผม นี่ก็จะเป็นกุ้งนะครับมันจะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ เอฟ ซี เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับโอ้น่ากินมากเลยนะครับ อืมมาไม่ไหม้กันเลยนะครับก็เป็นปูด้วยนะครับปู อืม ใหญ่กันนะครับวี่สิบบาทพี่น้องวี่ใหญ่ๆกันเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาซื้อข้าวออกไปเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไม่ต้องเดินซื้อข้าวไปข้างในร้านนะครับเดี๋ยวซื้อกล้วยด้วยนะครับแล้วก็มีไก่ ไก่อบน้ำผึ้งนะครับ ไก่อบน้ำผึ้งนะครับเจ้าเจ้าแรกเจ้านี้เลยครับเดินเข้ามาแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดินเข้ามาในตลาดนะครับ อร่อยด้วยมาชิมกันได้เลยนะครับผมฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้น่ากินมากเลย ถั่วต้มของยาย ถั่วต้มถั่วคั่วแห้งนะครับมีหมดเลยนะครับ เอฟ ซี เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินกันไปเรื่อยๆก็จะมีปลาหมึกนะครับ นี่ปลาหมึกย่างนะครับ เอฟ ซี มันก็เหมือนกับบ้านเราเลยนะครับทุกอย่างเลยนะครับอ่า ก็มีไข่ข้าวด้วยนะครับไข่ข้าวด้วย โอ้ เดี๋ยวก็จะมีไข่ข้าวนะครับผมไม่เคยกินเจไข่ข้าว อ๋อขอบคุณมากครับ โอเค อืม เดินดูก่อนนะ เดินดูก่อนครับ เป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวเนื้อควายนะครับ เป็นเนื้อวัวเนื้อควายนะครับทุกคน ก็ก็น่ากินอยู่นะจะเป็นนั่งจะเป็นนั่งก็ทำให้นิ่มนะครับ อืม อ๋อหน้ากากวัวต้ม <laughs> ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับ วันนี้เมนูของเราก็จะทำรู้สึกว่าแกงพริกกระดูกหมูนะเออแกงพริกดูกหมูหัวมันไม่มียุ่งยากอะไรมากมันจิ้มเครื่องเท็จนะครับแล้วก็
นี่ไม่น่ากินว่า
ใส่ใบ ใบราไปนะครับนะแกงพริกดูกหมู อ่าอันไหนน่ากินว่าไม่รู้เลือกเลยนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไปอย่าจบได้ออกที่ทำงาน
อืมส่วนนี้ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาสดนะครับ อืมปลายกปลาไหลปลาสดครับผม เดินไปเรื่อยๆก็จะมีตัวครับ อืมมีพวงต้มนะครับ อืม นี่ก็จะเป็นไก่ใต้น้ำนะครับไก่ใต้น้ำทุกคน อ่าจำชื่อร้านไว้เลยนะครับแล้วก็มาซื้อกันนะครับ
ค่ะ
อืม
เลยค่ะมีคั่วแห้มต้มจืดพะโล้ขาหมูลาบปลาหลดค่ะลาบหมู
อืม
ไก่ใต้น้ำ พะโล้ขาหมูค่ะขาหมู
โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักนะครับอืม อืม ถูกเหลือเกินนะครับ นี่ก็จะเป็นห้อยก้มนะครับห้อยก้ม ตรงนี้ก็จะเป็นนมนมไข่นกกระทา นะครับมาเลยปีก็ทำสดๆเลยอืมน่ากินมาก อืม อืม นมนมไข่เต่ากินร้อยหมากครับทุกคนอืมลูกใหญ่ลูกใหญ่โตเลยกินร้อยหมากนี่ชิม
ไข่นกตัวเดียว
อืม ไข่นกมันจะไข่เต่าไข่นก อืมกินร้อยหมากลูกใหญ่โตเลย อืม ร้อยกับร้อยร้อยร้อย บ้านนะครับก็ตอนนี้ปลานี้ก็เรียกไก่เมืองนะครับปลานี้ก็เรียกไก่เมืองซึ่งนี่ก็คือกบ นะครับกบอืม เอาอะไรลูกกินอะไรลูก โอ้ยกินกบ ห้อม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 อะไรก็ได้เออเพราะนั้นแหละ
ตัวเล็กมีไหม
อืม
ตัวเล็กไม่มี
แบบนั้นก็ได้
เท่าไหร่อะ หนูเลี่ยน เลี่ยนเต็มปาก
อืม ดูเลยครับ ทาโกยากิอืมเป็นขนมน่ากินนะครับทุกคนน่ากินมากเลย มีไส้ปลาหมึกไส้กุ้งไส้แซลมอน ยำสาหร่าย อืม มาซื้อกันได้นะครับหน้าที่นี้เลยครับ ผักเอ่อใส่เม็ดบัวเม็ดบัวอันนี้ก็ส้มตำ แล้วมีเม็ดเม็ดบัวด้วยนะครับอืมอืมเม็ดบัว โอเคครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไส้หมูอ่อนนะครับอ่าไส้หมูอ่อนอืมโอเคไหมครับ แล้วก็ปลาทู อืม ปลาทูนะครับปลาทูเค็ม เห็นไหมครับ อืม ขนมที่เด็กๆชอบ อืมขนมเครปเหรอเครปญี่ปุ่นเหรอ
เอาน้ำนี่มั้งเอาน้ำนู่นมั้ง นี่ตั้งไม่ตู้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เด็กๆเวลาซื้อเครปมัน มันชอบเลือกไอ้เนี่ย เลือกไอ้เนี่ย แต่เวลากินนั่นกินน้ำมันไม่ใช่กินดาดเนี่ยไม่ใช่กินที่เหลือก แปลกอ่ะ อืม กินอะไรคะกินอะไร เออ หยิบเลยแม่งหยิบลูกเครือไปนอแต่เดียว
ยิบ
เออหยิบแต่ลูกหยิบหยิบหยิบเลย
เลยอ่ะ
หยิบใส่ไปหยิบใส่ไปหยิบใส่ไป
ใส่ใส่
เออว่ามันก็น่ากินเนี่ยเสีย
บ้านเขาใครก็ใคร
อืมอันนี้มกมกเคอรี่มกเคอรี่ มกเคอรี่จ้าอันนี้หน่อไม้เมืองจ้าอันนี้หน่อไม้เมืองจ้าหน่อไม้ไร่น่ะหน่อไม้เมืองเนี่ยหน่อไม้ไร่ของเขาเนี่ย แล้วก็มีเห็ดเป็นเป็นแบบสีสีอะครับ เออมันมีเห็ดแบบสีสีกันเนี่ยผมไม่รู้เห็ดอะไรนะเราไม่หั่นกิน
เห็ดลม
อ๋อเห็ดลมนะครับเห็ดลม สวยมากเลยครับผม
น้ำลงดูสิ
แล้วก็ มังคุดนะครับทุกคนเป็นก็มะม่วงแล้วก็ เอ่อแก้วมังกรนะครับแก้วมังกร เออ อืม โอเค นะครับ บอกเลยเดี๋ยวผม เดินออกมาทีแล้วก็เดินไป บ้าบินไม่ใช่ได้เยอะเลยทุกวันนี้พี่เอ้ย อ่า นี่ก่อน
ลองเดียวนะ
ครับผมกล่องเดียวครับ
จากจังหวัดไหนเนี่ย
ก็จะมีทุเรียนนะครับ ทุเรียน โลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ น่ากินมากเลย แล้วก็มีทุเรียนข้างในเป็นทุเรียนก้านยาว นะครับทุเรียนก้านยาว
น้องปียิบแอปเปิ้ลมาวันเนี้ย
แล้วก็จะมี น้อยนา นะครับ จะมีน้อยนา เออแล้วก็แอปเปิลนะครับมังคุดเก็บที่ทุกคนนะครับตลาดที่นี้นะครับมาเดินมาเที่ยวกันได้นะครับอย่าจูเยียงตรงข้ามกับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับสาขาดอยหลวงนะครับ อ่าสินค้าราคาถูก บี เอส นะครับก้าวจึงแล้วก็จอดรถหน้าเซเว่นก็ได้นะครับแล้วก็เดินเยียงลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปทาง ตลาดเลยครับผมอ่า
ตั้งแต่นานน้องแล้วนะ
โอเคนะครับหลังจากที่เราจ่ายตลาดกันเสร็จแล้วซื้อตลาดอ่าซื้อของกันเสร็จแล้วนะครับเล็กๆน้อยๆยิบๆหุ้ยๆนะครับเพื่อเอาไปประกอบอาหารในวันเย็นนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่บ้านนะครับวันนี้เมนูแกงส้มเออแกงแกงพริกดูกหมูนะครับแกงพริกดูกหมูถึงจะเป็นสูตรบ้านเรานี้นะครับนะไปไปเลยนะครับนะไปกันเลยแล้วก็พาเต้นไปเลยตั้งซ่องข้างทางด้วยนะครับบรรยากาศที่นี่ว่าเป็นแบบปรือมั่งนะครับจะได้เห็นบรรยากาศช่องข้างทางไปกันเลยครับผม